ครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ดูมาเชเต้เล่มนี้นะครับ ดูครับดูด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้สันเจ็ดมิลนะครับ สันเจ็ดมิลเป็นมีดใช้งานทั่วไป ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ดูนะครับ ด้ามห้านิ้วเป็นไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ